สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนี่ ตอนนี้เราสามคนแม่ลูกนะคะสำหรับย้ำเพลงพาเพลินและสายน้ำผึ้งพาซาเอ้ย <laughs> กำลังจะไปหอฝิ่นค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำฟังเพลงแล้วบ่งบอกถึงวัยถึงอายุเลยเนาะแก่วะ
คนเดียวเหอะ
วันนี้ไปไหนมาบ้างแล้วคะคุณแม่ แม่
ไปมา ไปมาหรือจะไป
วันเนี้ยเช้านี้เช้านี้พาไปไหนมาแล้วบ้าง
ไปไหนมาจะแรกก็กินข้าว
กินข้าวเสร็จไปไหนต่อ
กินข้าวแล้วก็มาไหว้พระ
ไหว้พระ
พระอะไร
เงา
วัดอะไรนะ
อะไรแล้วเงาเงาอะไรอะสามเงาเหรอ
ผาเงา
ผาเงา
ฮะ
วัดวัดพระธาตุผาเงา
วัดผา
เอาผาเงา
ใช่ แล้วเมื่อกี้เราก็แวะถ่ายรูปที่ไหนกันคะคุณนิชภา
เชียงแสน
เชียงแสน
เมืองเชียงแสนโอเค
มั้ง
ถูกต้อง แต่ตอนนี้เรากำลังผ่านนะคะ ผ่านสามเหลี่ยมทองคำนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาแม่ไปชมหอฝิ่นกันก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวไหนกันตอนนั้นติดตามได้นะคะสำหรับในคลิปวิดีโอต่อไป แต่ตอนนี้ขอขับรถด้วยความระมัดระวังและปลอดภัยก่อนนะคะคอยติดตามชมคลิปเรื่อยๆนะคะสำหรับพิชิล่าพาเพลินและใส่น้ำผึ้งพาซ่า
ยังกับตลาด
โอเค บ๊ายบาย